โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลมาจากการใช้ข้อทำงานมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะทราบว่าเข่าอักเสบเนี่ยค่ะแล้วก็เข่าเสื่อมเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็มันจะ
คือสรุปว่าเป็นทั้งเสื่อมและอักเสบด้วยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วมันก็จะปวดจะปวดหลังจากซ้อมเสร็จอะค่ะซ้อมวิ่งเสร็จอะค่ะจะปวดแล้วก็แดงแล้วก็มันจะตึงๆอะค่ะ
อ่าฮะ อืม แต่เดินได้
เดินได้ค่ะเดินได้
แต่แค่รู้สึกว่าพอหลังซ้อมเสร็จเนี่ยจะปวดบวม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตึงๆวันรุ่งขึ้นทำยังไงฮะ
ใช่ค่ะ วันวันรุ่งขึ้นเนี่ยค่ะเอ่อจากการปวดเนี่ยค่ะก็ก็ชีชีวิตชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันก็เราจะรู้สึกว่ามันจะลำบากขึ้น
ก็ต้องพัก อืม
ไม่ว่าจะเดินขึ้นบันไดหรือว่าสะพานลอยก็ก็จะลำบากขึ้นแล้วก็เริ่มมองเริ่มมองว่า
อืม
อยากมีผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะที่มาช่วยตรงนี้โดยโดยไม่ใช่ยาที่ตามแพทย์สั่ง
ไม่ใช่เป็นสารไม่ใช่เป็นเคมี
ก็สั่ง ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะที่จะมาทำลายกระเพาะทำลายตับก็ทราบอีกเหมือนกันว่าตรงนี้
เออ อืมเพราะว่าเป็นนักกีฬาทราบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พอเวลาที่บาดเจ็บหรือว่ามีอาการที่จะต้องทำให้ร่างกายฟื้นฟูกลับมาเร็วขึ้นก็จะใช้ยา
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทำงานอยู่กับโรงพยาบาลด้วยอะค่ะ
ถูกไหมฮะ อ๋ออยู่กับโรงพยาบาลด้วยก็ต้องอยู่กับ
คุณหมอด้วยค่ะค่ะ
คุณหมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่าจะมีความรู้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
ค่ะเมื่อรู้จักเมื่อช่วงเดือนตุลาปีห้าแปดปีห้าเจ็ดที่ผ่านมาค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ทานสูตรสีอะไรครับ
ทานสูตรสีชมพูอะค่ะ
อืมทุกวัน
ก่อนทุกวันนะคะ
หลังจากที่ซ้อมเสร็จก็ทานอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็ยังวิ่งได้ปกติไหมฮะหรือว่า
ยัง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 ซ้อมอยู่อะค่ะยังซ้อมอยู่ยังซ้อมอยู่
ยังซ้อมอยู่เหมือนกันแต่พอซ้อมเสร็จก็เจ็บ
ก็เจ็บใช่ค่ะ
ระหว่างนั้นพอเริ่มเจอ bim สูตรสีชมพู ทานเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ซ้อมเสร็จ
เอ่อ ค่อยๆดีขึ้นนะคะอาการปวดจะลดน้อยลงเลยค่ะเห็นเห็นชัดเจนเลยอะค่ะ
ก็คือซ้อมได้ตามปกติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟื้นร่างกายได้ในวันการซ้อมครั้งต่อไปได้
ค่ะได้
ไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิต
เอ่อ ไม่เป็นเลยอะค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการปรับภูมิสมดุลล่ะคะอาจารย์มันมีความเกี่ยวข้องยังไงคะกับโรคข้อเข่าเสื่อมคะอาจารย์
โอเค คือเรื่องของภูมิสมดุลก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจว่าภูมิสมดุลจริงๆเราใช้คำว่าภูมิสมดุลเนี่ยเป็นคำย่อที่เราย่อมาจากภูมิคุ้มกันสมดุล
ค่ะ
นะครับในหลักการก็คือว่าถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แพ้อากาศจนกระทั่งเป็นมะเร็งเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีร่างกาย
ค่ะ
ที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลทั้งนั้นนะ
ค่ะ
แล้วภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลสมดุลหรือว่าสมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรควบคุมด้วยอะไรก็ควบคุมด้วยเม็ดเลือดขาวในร่างกายของปลาของผมของท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
จะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ตั้งแต่ สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด
อืม
มากน้อยก็แล้วแต่กับคนผู้ชายก็จะมีมากกว่าผู้หญิงหน่อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะของผู้หญิงนะผู้หญิงจะมี
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายก็ไม่ด้วยไม่ตกเป็นน้อยอกน้อยใจเพราะว่า ตัวเรามันน้ำหนักน้อยกว่านะฮะ
ค่ะ
ตัวใหญ่น้อยกว่าหรืออยากจะให้มีเยอะๆ
มีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
เพ ราะว่าตัวมันจะต้องใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> ก็เพราะในหลักการก็คือว่าใน
ค่ะ
สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดซึ่งเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะของเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเนี่ยคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะฮะ
อืม อืม
แล้วภูมิคุ้มกันในสมดุลเกิดขึ้นแล้วร่างกายก็จะไม่เป็นอะไร เราเป็นโรคก็เพราะว่ามีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูมิสมดุล มันมันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วทำให้เกิดอาการต่างๆได้ยังไง เรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดนะ
ค่ะ
มีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเรียกว่าเม็ดเลือดขาว T helper cell เม็ดเลือดขาวตัวช่วยหรือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละ เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนวิธีการสกัดสารการหลั่งสารออกมาเพื่อจะดูแล ร่างกายโดยการไปสั่งเม็ดเลือดขาวตัวอื่นหรืออวัยวะอื่นๆให้ทำหน้าที่ปรับให้ร่างกายที่มีภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมดุลกลับสู่ภาวะสมดุลได้ แล้วตรงนี้แหละเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละคือเม็ดเลือดขาวที่เราต้องพยายามคุยกับเขาต้องพยายามทำงานกับเขาวิธีการทำงานกับเขาเอ่อเราก็ใช้อาหารที่ที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยเราก็มีการสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งพบกแล้วก็มาผสมกันให้เขาไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อืม ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันเหล่านี้สั่งให้เขาหลั่งสารบางตัวมากที่มากไปให้มันน้อยลงที่น้อยไปให้มันมากขึ้น ทีนี้กรณีของข้อเสื่อมนะฮะข้อเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า
ค่ะ
ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ย หลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
อืม เม็ดเลือดขาวหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ หลั่งเยอะเกินไปพอหลั่งเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่จะดีมันกลับไม่ดีนะภูมิคุ้มกันถ้าถ้ามันมีมันดีแต่ถ้ามากไปมันเริ่มทำร้ายตัวเราเอง
ค่ะ คือถ้าไม่สมดุลนี่คือไม่ดีแล้ว
ใช่
ค่ะ
มันก็เริ่มทำลายไอ้บริเวณที่เกิดการขัดกันทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไอสารที่เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันมันหลั่งเยอะเกินไปเราต้องทำท่านที่ลดมันลงมาวิธีการที่เราทำเราก็ใช้สารที่สกัดได้จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งก็สารเป็นต่างก็เป็นองค์ประกอบของเป็นพืชที่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อมันปลอดภัยเช่นนี้แล้วเราก็สกัดมันแต่เฉพาะส่วนที่มันทำงานกับเม็ดเลือดขาว ผสมกันแล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทำการทดสอบว่ามันทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราปรารถนาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ก็ให้รับประทานไปคนละสี่แคปซูลต่อวันต่อเนื่องกันสิบห้าวัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่มันมากเกินไปอย่างไรนะฮะแล้ววิธีการที่เราจะวัดว่ามันมากไปน้อยไปเนี่ยเราก็วัดเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
อาสาสมัครอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งใช้ยาหลอกใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช้แคปซูลแป้งนะ
อืม ค่ะ
กินแล้ววัดสองกลุ่มแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าไอสารซึ่งทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอยู่สามตัวนะคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ทั้งสามตัวนี่คือสารซึ่ง เป็นสารสร้างภูมิคุ้มกันให้เราแต่กรณีมากเกินไปแล้วมันก็โจมตีเราเองตัวเราเองมันจะลดลงไปอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างสองกลุ่มแล้วกลุ่มที่รับประทานแคปซูลของเราเนี่ย
ค่ะ
มันจะลดตัวแรกลงไป เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ที เอ็น เอฟ อัลฟา จากร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ตัวที่สอง interleukin หก จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วตัวที่สาม interleukin สิบเจ็ด จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามตัวเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาของอาการเสื่อม อาการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆเมื่อมันลดลงไปมากมายอย่างเนี้ยปลาคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมล่ะ
อืม อาการปวดก็ต้องหายไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แล้วก็
อ๋อ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เลือดของทุกคนเหมือนกันหมดนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าในการดูแลอาการต่างๆเนี่ยเราใช้ ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในตลาดยาเนี่ย บางทีมันอาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเพราะบางคนทานรับประทานอาหารแตกต่างกันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันการตอบรับอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่เม็ดเลือดขาวของทุกคนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากการดู ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสารที่หลั่งออกจากเม็ดเลือดขาวอย่างไร เฉลี่ยแล้วออกมามันต้องใช้ได้กับทุกคนหมดไม่ว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตาม
อืม มันเหมือนไปปรับที่ต้นเหตุจริงๆเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็วิธีการที่เราไปปรับที่ต้นเหตุเราไปทำงานเป็นเลือดขาวนะ
ค่ะ
ธรรมชาติของเราแท้ๆนะแล้วเราก็ใช้อาหารนะซึ่งไม่ไม่ซึ่งปลอดภัยได้ผลข้างเคียงอยู่แล้วนะใช้ไปแล้วเพียงแต่ทำให้เม็ดเลือดขาวมันกลับสู่ภาพปกติอันตรายไหม ไม่มีทางที่เป็นอันตรายเลย
อืมไม่มีทางค่ะ
ผลข้างเคียงมีไหมไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไรมังคุด
อืม ฝรั่ง
งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมันปลอดภัย
ถั่วเหลือง ธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ธรรมชาติหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราบอกว่าเรานำมาจากสารที่เป็นธรรมชาติกินแล้วแต่เมื่อมาผสมกันในสัดส่วนที่เราทำเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันตรายได้ไหมอ้าวคนก็จะถามละ
อืม
เราก็ทดสอบอีกนะครับทดสอบต่อไปในกลุ่มระยะยาวเลยนะครับสี่คนห้าคนสิบคนสิบกว่าคน
ค่ะ
ระยะยาวบางทีก็เป็นเป็นเดือนเป็นปี ก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจว่า
อืม
สิ่งที่เราทำขึ้นมาจากอาหารเนี่ยถึงแม้ว่ามันผสมกันเพื่อจะเสริมประสิทธิภาพกันมากมายเนี่ยนะมันก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆ มีการดูต่อไปว่าเอาถ้ามันไม่มีอาการผิดปกติร่างกาย แล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหมหรือเม็ดเลือดแดงจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหม
ค่ะ
อย่างเช่นเคยกลมๆมันเคยบิดเบี้ยวไปไหม
อืม
เราก็ดูไอ้สันฐานของเม็ดเลือดเหล่าเม็ดเลือดเหล่านี้นะก็พบว่าไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ไร้ผลข้างเคียง
แน่นอน
อ๋อ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า บางคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องไปผ่าเข่าแล้ว
อืม
เอ๊ะทำไมใช้ไปใช้ไปเขาไม่ต้องผ่าเข่าอีกละ
อืม
เป็นไปได้ยังไงหรือ
ค่ะ
แล้วเมื่อเดิมทีมันกระดูกหมอนสองชิ้นมันขัดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มันหายอักเสบแล้วมันไม่ขัดกันอีกหรือนะฮะมันก็ต้องต้องขัดกันอีกถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เราพบก็พบว่าสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารจากสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบกเนี่ย ต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้าง กระดูกอ่อน
อืมเสริมสร้าง
อืม หรือกระดูกผิวข้อนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้เกิดเป็นฟองน้ำขึ้นมาอีกทีไอ้ที่สึกไปเนี่ยกลับเข้ามาอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ก็มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อเอกสารอ้างอิงว่ามันเกิดจริงอย่างนั้นจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อฟองน้ำเกิดขึ้นมาดูดซับอาการขัดกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อาการปวดก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะครับ
อืม
แล้วคนที่เคยต้องไปผ่าเข่านะซึ่งเสียค่าใช้จ่าย เยอะมากนะฮะ
สูงมากค่ะ
เขาก็พบว่าเขาก็สามารถที่อยู่มีชีวิตอยู่ได้เท่าที่เราเห็นอยู่ ห้าหก ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เห็นไปผ่าเข่าเลยนะฮะก็นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจว่านี่จะเป็นวิธีการที่เราช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือมีปัญหาคุณภาพชีวิตด้อยลงไปจากข้อเข่าเสื่อมที่ได้อย่างปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุดแล้วผมก็คิดว่าไอ้สูตรที่นักวิทยาศาสตร์ทำนี่นะครับ
ค่ะ
อยากจะมอบให้เป็นมรดกของสังคมไทย ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยและถ้าโอกาสดีๆเราก็อาจจะมีโอกาสสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติโดยการส่งไปจำหน่ายในต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะอาจารย์ในการปรับภูมิสมดุลนะคะ ให้ดูแลผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะอาจารย์
ครับ